หกสิบปี แห่งความภาคภูมิใจ ช่างโยธาตะโกรายกำเนิดเกิดมา มีนายช่างไปทำงานด้านพัฒนา หลากสาขาหลายองค์กรเจริญ
ตอนนี้ก็เดินทางมาที่ครุสัมมนา
มากมา ย ก่อตั้งมา
สวัสดีครับ
จากชั้นปวส งอกเงยแตกหนอช่างโยธาตะโก
พิธีการกันกี่โมงแล้วเพื่อน
ราย ในสายเลือด
อ่ะ
ของเราผูกพันหมดใจ
ถึงครุสัมมนาคาร
การเวลาล่วงเลยไปเหมือนหกสิบวัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้รักสามัคคี
โอ้
เคารพ
สวัสดีครับผม โอ้
ไลฟ์สดเลยเนี่ย
บอบอบอถ่ายวิดีโอไว้
วิดีโอไว้
เออบักตัวแสบเนี่ยเนี่ยนะ
เราทั้งพ้องเทิดทูนผูกพัน
อันนี้พระก็เดินทางมาถึงแล้ว
คืนสู่เหย้าแห่งความใฝ่ฝัน ร่วมตำนานในคืนวันแห่งการเวลา หกสิบปี แห่งความภาคภูมิใจ ช่างโยธาตะโกราย เรื่อยมา ชวนพี่น้องคืนสู่เหย้าพร้อมหน้าพร้อมตา ช่างโยธาเรารักกันมั่นคงยั่งยืน
เอา อะไร
มกทายกไง
โอ้ไม่ใช่ครับ
เอาใครวะ
เขามีเขาเข้ามาเองอยู่นะไอ้ฐานเปิ้ลอะ
อย่างที่ใส่ขาสั้นมาวันนี้ เตรียมน้ำกรวดอุทิศ กรวดน้ำรับพรอุทิศส่วนกุศล ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนเต
เอา โอ้ได้ก่อนเลย
สาคะรังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปเต อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ทิโมตมังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานะนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยะสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปะโตปโมทะเทสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัตุเยทังปัมมจาเรสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินังปทากินานิกาตวานรบันตเต ปทากิเน
รู้รักสามัคคีเคารพพี่ รักเพื่อนดูแลน้ อง ครูอาจารย์เราทั้งพ้องเทิดทูนผูกพัน เทคโนโคราชคืนสู่เหย้าแห่งความใฝ่ฝัน ร่วมตำนานในคืนวันแห่งกาลเวลา หกสิบปี แห่งความภาคภูมิใจ ช่างโยธาตะโกรายยิ่งใหญ่เรื่อยมา ชวนพี่น้องคืนสู่เหย้าพร้อมหน้าพร้อมตา ช่างโยธาเรารักกันมั่นคงยั่งยืน ชวนพี่น้องคืนสู่เหย้าพร้อมหน้าพร้อมตา ช่างโยธาเรารักกันมั่นคงยั่งยืน